สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก เป็นเรื่องเกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารของกองทัพไทย ที่เอกสารนี้บอกว่า โอ้โห รวดเร็ว แล้วก็สร้างแรงสั่นสะเทือนพอสมควรในภูมิภาคอาเซียนเลยครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นข้อมูลที่บันทึกเหตุการณ์ไว้ค่อนข้างละเอียด โดยเฉพาะเรื่องการตอบโต้ทางทหารที่เกิดขึ้น
ครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยเอ่อมันให้บริบทว่าปฏิบัติการนี้เป็นการตอบโต้ใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นการตอบโต้เหตุการณ์ก่อนหน้าที่ข้อมูลระบุว่าเอ่อฝ่ายกัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาในไทย
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ระบบจรวดหลายลำกล้อง ยิงเข้ามาแถวช่องอานม้าที่สระแก้ว
ใช่ค่ะ ที่ตาพระยาสระแก้ว ผลก็คือเอ่อมีทหารเราเสียชีวิต แล้วก็ประชาชนเป็นหมื่นเลยนะคะ ต้องอพยพ
ครับ เป็นหมื่นคนเลยทีเดียว
แล้วเอกสารชุดนี้เน้นมากเรื่องการตอบโต้ของไทยที่ใช้เวลาแค่ หก ชั่วโมงเองในปฏิบัติการหลัก
หก ชั่วโมงเองเหรอครับ
ค่ะ หก ชั่วโมง ซึ่งตอนนั้นถือว่าเร็วมาก จนข้อมูลอ้างว่าสื่อต่างประเทศบางเจ้าพาดหัวทำนอง Thailand executes Blitzkrieg style strike หรือ Thailand stuns the region อะไรแบบนั้นเลยค่ะ
Blitzkrieg เลยเหรอครับ คือเปรียบเทียบกับการโจมตีสายฟ้าแลบ
ใช่ค่ะแบบนั้นเลย คือมันเร็วและเหนือความคาดหมายมาก ๆ ตามที่ข้อมูลบันทึกไว้นะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เรามาลองไล่เรียงข้อมูลตามลำดับเหตุการณ์ในเอกสารนี้กันดูนะครับ ว่าปฏิบัติการนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง มีรายละเอียดเชิงยุทธวิธี เทคโนโลยีอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญ สื่อต่างประเทศที่เอกสารอ้างถึงเนี่ยเขารายงานหรือวิเคราะห์เรื่องนี้ไว้ยังไง
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากจุดแรกเลยนะครับ ข้อมูลบอกว่าเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม การเคลื่อนไหวของไทยเนี่ยเริ่มไม่กี่วันหลังเหตุการณ์ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ช่องอามา
ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นั้นกระทบรุนแรง แต่ข้อมูลบอกว่ากลาโหมไทยตอนนั้นไม่ได้ตอบโต้ทันที แบบโผงผาง
ออกไม่ได้ตอบกลับทันที
ไม่ค่ะ แต่มีการเคลื่อนกำลังพลแบบเงียบๆ ซึ่งเอกสารบอกว่าเป็นการเตรียมการที่รอบคอบ
เอาล่ะครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดตามไทม์ไลน์ในเอกสารกันเลยดีกว่า เริ่มจาก หกโมงเช้า หกโมงเช้าครับ
ค่ะ หกโมงเช้าเนี่ย ข้อมูลบอกว่าหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ได้รับรหัส เจ็ด ซี Alpha
เจ็ด ซี Alpha อันนี้คือสัญญาณเริ่มปฏิบัติการ
ใช่ค่ะ เป็นสัญญาณเริ่ม มีการประสานงานทันทีเลยทั้งทัพภาคหนึ่ง ทัพอากาศ หน่วยรบพิเศษ แล้วก็เอ่อระบบ ยู เอ วี หรือโดรน
โดรนเข้ามามีบทบาทตั้งแต่แรกเลย
ใช่ค่ะ เพราะแค่ ยี่สิบ นาทีต่อมาคือ ศูนย์หกยี่สิบ ข้อมูลบอกว่าโดรน Sky Scout ซึ่งเป็นโดรนสอดแนม ก็ถูกส่งเข้าพื้นที่เป้าหมายเลยค่ะ
เพื่อไปหาตำแหน่ง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชา
ถูกต้องค่ะ หาพิกัดให้ชัดเจน
พอได้พิกัดแล้วไงต่อครับ
เอ่อ เวลา ศูนย์หกสี่สิบ นาที ก็คืออีก ยี่สิบ นาที เอฟ สิบหก จากฐานบินลพบุรี ก็ take off เลยค่ะ มาพร้อมระเบิดนำวิถี จี บี ยู สิบสอง
จี บี ยู สิบสอง นี่คือระเบิดแม่นยำสูงใช่ไหมครับ
ค่ะ แม่นยำมาก ใช้โจมตีเป้าหมายเฉพาะจุด ลดความเสียหายรอบข้าง
แล้วผลเป็นยังไงครับการโจมตี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด
เร็วมากค่ะ เอกสารบอกว่าภายใน ศูนย์เจ็ดโมงเช้า ก็คือแค่ ยี่สิบ นาทีหลัง เอฟ สิบหก ขึ้นบิน ฐานยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด สองแห่งถูกทำลายเรียบร้อย
โอ้โห ยี่สิบ นาทีเอง
ค่ะ แล้วก็ ศูนย์เจ็ดสามศูนย์ กำลังภาคพื้นดินก็เข้าสนับสนุนต่อเลย ใช้รถถัง วี ที สี่ เข้าเคลียร์พื้นที่
แสดงว่าไม่ใช่แค่อากาศกับรถถัง มีหน่วยอื่นอีก
มีค่ะ เวลา ศูนย์แปด นน เอกสารระบุว่า หน่วยรบพิเศษนเรศวร สองหนึ่งหก เข้าปิดล้อมพื้นที่สำคัญ ช่องเขาตาเหมือนทม
ปิดเส้นทางหลบหนีหรือส่งกำลังบำรุง
ประมาณนั้นค่ะ แล้วภายใน เก้า นน ก็คือ สาม ชั่วโมงพอดีหลังเริ่ม ชุดเคลื่อนที่เร็วของไทยก็ยึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญของกัมพูชาได้ สาม จุด
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นใน หก ชั่วโมงแรก
ใช่ค่ะ ตามที่เอกสารบันทึกไว้คือมันเร็วมากจริง ๆ
ฟังดูเป็นการประสานงานที่เอ่อซับซ้อนแต่ก็เร็วมากนะครับ อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้มันเป็นไปได้ขนาดนี้ตามข้อมูลในเอกสารครับ
จุดที่ข้อมูลเน้นมาก ๆ เลยนะคะ คือระบบที่เรียกว่า ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ ค่ะ
ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์
ค่ะ ย่อมาจาก Command Control Communications Computer Intelligence Surveillance Reconnaissance พูดง่ายๆ ก็คือระบบเครือข่ายดิจิทัลที่เชื่อมข้อมูลจากทุกหน่วยในสนามรบ ไม่ว่าจะเป็นทหารราบ รถถัง เครื่องบิน โดรน หน่วยข่าวกรอง ส่งข้อมูลทั้งหมดไปที่ศูนย์บัญชาการแบบ real time เลย
อ๋อ ทำให้ผู้บังคับบัญชาเห็นภาพรวมแล้วก็สั่งการได้ทันที
ถูกต้องค่ะ สั่งการได้แบบณเวลานั้นเลย
แล้วในปฏิบัติการครั้งนี้ระบบ ซี โฟร์ เอส ไอ อาร์ มีบทบาทชัดเจนยังไงบ้างครับ ตามที่เอกสารอ้างอิง
มีบทบาทสำคัญมากค่ะ เอกสารอ้างรายงานจาก South China Morning Post เลยนะคะ ที่บอกว่าการตอบโต้ของไทยครั้งนี้เป็นหนึ่งในปฏิบัติการที่ใช้การประสานงานทางดิจิทัลที่เอ่อซับซ้อนและมีประสิทธิภาพมากที่สุดครั้งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ แล้วก็ยังเอาอัลจาซีราที่วิเคราะห์เปรียบเทียบว่ากัมพูชาเนี่ยแม้จะมีอาวุธหนัก แต่ว่าขาดการบูรณาการข้อมูล การสั่งการมันไม่เชื่อมกัน ต่างจากไทยที่ข้อมูลบอกว่าใช้ เอฟ สิบหก โจมตีทางอากาศ วี ที สี่ เคลื่อนที่ภาคพื้น หน่วยนเรศวรซุ่มโจมตี โดรนก็ส่งข้อมูลพิกัด แล้วทั้งหมดเนี่ยมันเชื่อมกันหมดผ่านศูนย์บัญชาการดิจิทัล
ตรงนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะเอกสารยังอ้างสื่ออื่นอีก อย่าง Reuters ที่บอกว่าไทยทำให้ภูมิภาคตะลึงเลย โต้กลับแบบวางแผนมาดี จัดการภัยคุกคามจรวดได้ใน หก ชั่วโมง
ค่ะ แล้วก็มี ซี เอ็น เอ็น อีกที่ข้อมูลอ้างว่า รายงานทำนองว่าไทยแสดงให้เห็นว่าสงครามแบบตอบโต้เร็วเนี่ย ไม่ใช่มีแค่ชาติตะวันตกแล้วที่ทำได้
อืม ข้อมูลพวกนี้ก็สะท้อนมุมมองจากข้างนอกนะครับ ว่าภาพกองทัพไทยตอนนั้นดูเปลี่ยนไปในสายตาสื่อต่างประเทศ
ใช่ค่ะ ตามที่เอกสารรวบรวมมานะคะ
ทีนี้พอจบ หก ชั่วโมงแรกไปแล้ว ภารกิจยังไม่จบใช่ไหมครับ มีการปฏิบัติการต่อเนื่องในพื้นที่ที่ยากขึ้นอีก
ใช่ค่ะ หลังจากคุมสถานการณ์เบื้องต้นได้ก็มีการรุกลึกเข้าไปในพื้นที่ป่าเขาตามแนวชายแดน อย่างที่เอกสารเรียกว่าภูมะเขือ แล้วก็ช่องตะเคียนทอง
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แบบว่าซับซ้อนมาก
ค่ะ เอกสารบอกว่าบางที จี พี เอส ยังทำงานได้ไม่เต็มที่เลยในภูมิประเทศแบบนั้น
แล้วหน่วยไหนเข้าไปลุยในพื้นที่ท้าทายแบบนี้ครับ แล้วใช้วิธีอะไรบ้าง
ข้อมูลบอกว่าเป็นหน่วยรบพิเศษ นเรศวร สองหกหนึ่ง กับชุดปฏิบัติการพิเศษของทหารพรานที่ สิบสอง ค่ะ ภารกิจก็คือ แทรกซึม ตีที่ซ่อน ค้นหาเป้าหมายที่อาจจะหลงเหลือหรือซ่อนตัวอยู่
มีใช้เทคโนโลยีช่วยด้วยไหมครับ
มีค่ะ เอกสารพูดถึงการใช้เอ่อ seismic detection หรือเครื่องตรวจจับแรงสั่นสะเทือนใต้ดิน
อ๋อ ไว้หาอุโมงค์ที่ซ่อนใต้ดิน
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้โดรนขนาดเล็ก บินต่ำๆเพื่อสแกนพื้นที่ให้ละเอียดก่อนหน่วยภาคพื้นจะเข้า
ในเอกสารมีตัวอย่างการปะทะในพื้นที่พวกนี้ไหมครับ
มีค่ะ ที่ภูมะเขือ เอกสารบันทึกไว้ว่าประมาณเที่ยง ห้าสิบ นาที มีเสียงปืนดังหนักมาก แล้วก็อ้างรายงานจาก The Guardian ฝั่งกัมพูชา ที่บอกว่ามีเสียงปืนดังรัวๆจากในป่า แล้วก็เงียบไป ทหารกัมพูชาที่อยู่ตรงนั้นไม่กลับออกมาอีก
โอ้โห
ค่ะ ส่วนข้อมูลฝั่งไทยบอกว่าเป็นหน่วยนเรศวร สองหกหนึ่ง ใช้ปืนกลเบาเข้าตียึดบังเกอร์ได้ใน สิบสี่ นาที
สิบสี่ นาที
ค่ะ แล้วที่ช่องตะเคียนทองล่ะคะ
ตรงนั้นเป็นคิวของหน่วยยานเกราะค่ะ รถถัง วี ที สี่ จากมอทัน ยี่สิบเอ็ด เคลื่อนที่เร็วมาก ข้ามภูมิประเทศที่เป็นป่าขรุขระ เอกสารอ้างรอยเทอร์เลยว่า เร็วอย่างน่าทึ่ง ข้ามพื้นที่ยากลำบากได้ในเวลาไม่ถึง เก้าสิบ นาที
ไม่ถึงชั่วโมงครึ่ง ในพื้นที่แบบนั้น
ค่ะ
แล้ว วี ที สี่ นี่ข้อมูลบอกว่าใช้ระบบป้องกันตัวเอง เอ พี เอส ด้วยนะคะ คือมันยิงสกัด อาร์ พี จี ได้ก่อนจะถึงตัวรถ แล้วก็มีการยิงทำลายฐานที่มั่นระยะใกล้ประมาณ สี่ร้อย เมตร
พอเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมด การปฏิบัติการในพื้นที่ซับซ้อนแบบนี้ มันบอกอะไรเราเป็นพิเศษครับ
ถ้ามองภาพรวมจากข้อมูลนะคะ เอกสารจะเน้นเรื่องความได้เปรียบด้านข้อมูลหรือว่า information superiority ของไทย คือหลักการเห็นก่อนยิงก่อนจบก่อน
เห็นก่อนยิงก่อนจบก่อน
ค่ะ มันเป็นผลจาก ยู เอ วี ที่ส่งข้อมูลภาพพิกัดแบบเรียลไทม์ แล้วก็ระบบสื่อสารที่เอกสารเรียกว่า XNet ที่เชื่อมข้อมูลในสนามรบทำให้ผบระดับกรม สั่งยิงสนับสนุนได้ทันทีแม่นยำ แม้เป้าหมายจะอยู่นอกเขตยิงตรงของตัวเอง เอกสารอ้าง Asian Times ด้วยนะคะ ที่วิเคราะห์ว่าระดับการรับรู้สถานการณ์ในสนามรบแบบเนี้ยไม่เคยมีมาก่อนในความขัดแย้งแถบนี้
การมีข้อมูลเหนือกว่านี้เป็นปัจจัยสำคัญจริง ๆ นะครับ ตามที่เอกสารระบุ
ใช่เลยค่ะ แล้วข้อมูลก็เสริมด้วยการอ้าง ซี เอ็น เอ็น ที่บอกว่ากองกำลังกัมพูชาเหมือนจะไม่รู้ตัวเลยว่าเสียฐานที่มั่นสำคัญไปแล้วจนมันสายเกินไป
อ้าว ไม่รู้ตัวเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็ France ยี่สิบสี่ ที่รายงานว่าหน่วยปืนใหญ่กัมพูชาติดต่อบกไม่ได้เลยตั้งแต่ช่วงเที่ยงวัน มันยิ่งตอกย้ำเรื่องประสิทธิภาพการรบกวนระบบสื่อสาร แล้วก็การครองข้อมูลข่าวสารของฝ่ายไทยตามที่เอกสารเขียนไว้ค่ะ
มีอีกประเด็นในเอกสารที่ผมสะดุดตาคือคำว่า นักรบไร้ชื่อ อันนี้คืออะไรครับ
อ๋อค่ะ เอกสารใช้คำนี้พูดถึงพวกหน่วยปฏิบัติการพิเศษ หรือทหารพราน ที่ทำภารกิจสำคัญเงียบๆ ไม่เปิดเผยตัวตน อย่างที่ข้อมูลเล่าว่ามีชุดปฏิบัติการที่ต้องเดินเท้าเป็น เก้า กิโลเมตรเลยนะคะ ฝ่าพื้นที่ยากๆ ไปยึดจุดยุทธศาสตร์ที่อาจจะดูไม่เด่นบนแผนที่ แต่มันสำคัญมากในการคุมพื้นที่หรือเป็นจุดแตกหักของตรงนั้น
คือไม่ใช่แค่รบเก่ง แต่ต้องวางแผนคิดเยอะ
ใช่ค่ะ ข้อมูลเน้นว่าต้องคิดก่อนยิง นี่คือสิ่งที่ทำให้แตกต่างตามที่เอกสารนำเสนอค่ะ
ๆ เข้าใจแล้วครับ มาถึงส่วนสุดท้าย ผลกระทบภาพลักษณ์ในเวทีระหว่างประเทศ หลังปฏิบัติการนี้ ข้อมูลว่ายังไงบ้างครับ
เอกสารบอกว่าแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมง สื่อความมั่นคงระดับโลกก็เริ่มรายงาน วิเคราะห์กันใหญ่เลยค่ะ อ้าง Global Defense Monitor ที่บอกประมาณว่า ไทยแสดงให้เห็นความพร้อมรบ และความเหนือกว่าทางยุทธศาสตร์ ที่เอ่อเทียบได้กับมาตรฐานการซ้อมรบของนาโต้เลย
เทียบกับนาโต้เลย เขาวิเคราะห์จากมุมไหนเป็นพิเศษครับ พอมีรายละเอียดไหม
เอกสารไม่ได้ลงลึกตรงนั้นนะคะ แต่ชี้ไปที่หลาย ๆ อย่างรวมกัน อย่างการประสานงานที่เร็วมาก ข้อมูลอ้าง ซี เอ็น เอ็น บอกว่าต่ำกว่า สามสิบ นาทีหลังรับคำสั่ง แล้วก็เรื่องศักยภาพทอ โดยเฉพาะ เอฟสิบหก ที่ปรับปรุงแล้ว ใช้อาวุธนำวิถีแม่น ๆ ได้ นักบินก็ฝึก Cobra Gold กับสหรัฐมาตลอด คุ้นเคยมาตรฐานนาโตอยู่แล้ว มีอ้าง Military Times ด้วยข่าวว่า ไทยไม่ใช่แค่คู่ซ้อมแล้ว แต่เป็นผู้ปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์
ไม่ใช่แค่ training partner แต่เป็น strategic operator
อืม
แล้วทั้งหมดนี้ข้อมูลพยายามจะสื่ออะไรเป็นประเด็นหลักครับ
หลักๆ เลยคือเอกสารเน้นว่าปฏิบัติการนี้โชว์ความเป็นผู้นำของไทยในเรื่อง Digital Battlefield หรือสมรภูมิดิจิทัลในภูมิภาค
สมรภูมิดิจิทัล
ค่ะ ผ่านการใช้ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ เชื่อมข้อมูลใช้โดรนเก่งๆ มีอ้างถึงการใช้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์เป้าหมาย Real Time ด้วยนะคะ แล้วก็การสั่งการตรงจากศูนย์ไปแนวหน้าเลย มันลดขั้นตอนเร็วขึ้นมาก เอกสารอ้างคำพูดจากเวที Asia Pacific Security Forum เลยว่า นี่คืออนาคตของสงคราม และไทยกำลังเป็นผู้นำ
นอกจากเรื่องเทคโนโลยีการทหารมีมิติอื่นไหมครับ ที่เอกสารพูดถึง
มีพูดถึงด้านมนุษยธรรมนิดหน่อยค่ะ แต่สั้นๆ อ้างว่ามีการแจ้งเตือนพลเรือนกัมพูชาให้อพยพก่อน มีส่งเวชภัณฑ์ไปช่วยหมู่บ้านที่เดือดร้อน แล้วก็มีภาพทหารพรานช่วยเด็กๆผู้หญิง อ้าง France ยี่สิบสี่ ว่า Thailand has proven แต่ประโยคที่อ้างมามันไม่เต็มเท่าไหร่ค่ะ แค่ชี้ว่ามีการนำเสนอประเด็นนี้ด้วย
แล้วบทสรุปเชิงวิเคราะห์เปรียบเทียบล่ะครับ จากข้อมูลที่เรามี
มีอ้าง Defense News ค่ะ ที่เปรียบเทียบว่ากัมพูชาอาจจะเน้นจำนวนกำลังพลอาวุธเยอะๆ แต่ยุทธศาสตร์ไทยในข้อมูลนี้เน้นสมองมากกว่า
เน้นสมอง
ค่ะ คือการวางแผนกลยุทธ์ ความแม่นยำ แล้วก็สำคัญคือการใช้จังหวะเวลา โจมตีตอนที่เขาไม่ทันตั้งตัวหรือไม่พร้อม
เอกสารปิดท้ายด้วยบรรยากาศในไทยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พูดถึงกระแสความภูมิใจในไทย มีแชร์รูปทหาร รูป วี ที โฟร์ นักบินหน่วยรบพิเศษกันในโซเชียล ซึ่งข้อมูลก็ตีความว่าเป็นการสนับสนุนให้กำลังใจกองทัพจากประชาชนค่ะ
เอาล่ะครับ งั้นเราลองสรุปประเด็นสำคัญจากการสำรวจข้อมูลชุดนี้กันอีกทีนะครับ ที่เด่นๆเลยก็คือ ปฏิบัติการที่เอกสารบอกว่าเร็วมาก โดยเฉพาะ หก ชั่วโมงแรก การใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมาผสมกัน ทั้ง ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ ยู เอ วี เอฟ สิบหก ติดอาวุธนำวิถี วี ที โฟร์ ที่มีระบบป้องกันตัวเอง การวางแผนที่เน้นความแม่นยำจังหวะเวลา แล้วผลก็คือภาพลักษณ์ใหม่ของกองทัพไทยในสายตาสื่อต่างประเทศ ตามที่ข้อมูลชุดนี้รวบรวมมา
ถูกต้องค่ะ ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ที่เอกสารเสนอมา เช่น การทำลายเป้าหมาย การคุมพื้นที่ แล้วก็การได้รับความสนใจ การยอมรับจากสื่อความมั่นคงชั้นนำของโลก สิ่งเหล่านี้ถูกใช้ยืนยันความสำเร็จของปฏิบัติการนี้ค่ะ เหมือนที่ข้อความสรุปในเอกสารที่ค่อนข้างเน้นมุมมองผู้บันทึกนะคะว่า กองทัพไทยไม่ได้ขอให้ใครยกย่อง แต่เขาบังคับให้โลกต้องยอมรับด้วยผลงานจริง ซึ่งก็สะท้อนเจตนาของข้อมูลชุดนี้ชัดเจนค่ะ
ครับ และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ ก็มีประเด็นที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ คือการแสดงศักยภาพทางทหารที่เร็ว ใช้เทคโนโลยีสูงแบบนี้ อย่างที่เอกสารเล่ามา มันอาจจะส่งผลต่อมุมมอง บทบาท หรือความคาดหวังต่อกองทัพอื่น ๆ ในภูมิภาคนี้ต่อไปยังไงบ้าง
อืม นั่นสินะคะ
หรืออีกคำถามหนึ่งคือ เมื่อดูจากเหตุการณ์และผลลัพธ์ตามข้อมูลนี้ อะไรคือจุดสมดุลที่เหมาะสม ระหว่างการมีความพร้อมทางทหาร เพื่อป้องกันประเทศ กับการรักษาเสถียรภาพ ความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้าน อันนี้คงเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปนะครับ